ถ้าเราเผลอใส่เกลือปริมาณมากเกินไปในอาหารนะคะคุณผู้ชมทำให้อาหารนั้นมีรสเค็มจัดเค็มโดดนะ ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงน้ำนะคะเติมน้ำเข้าไปก่อนการเติมน้ำก็อาจจะช่วยได้ค่ะช่วยให้จืดขึ้นแต่มันจะจืดทั้งหม้อเลยค่ะคุณผู้ชมในต้มที่เป็นลักษณะแกงจืดนะคะถ้าจืดเราก็ปรุงใหม่ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแกงคั่วแกงป่าแกงส้มหรือต้มยำนะคะคุณผู้ชมที่เราต้องใส่ปริมาณพริกแกงลงไปนะการเติมน้ำเข้าไปแก้ปัญหานั้นทำให้มันจบหมดทุกสิ่งอย่างทิ้งได้เลยค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามันจะจืดไปทุกรสพริกแกงที่เราใส่ลงไปหายไปเลยค่ะดังนั้นนะคะวันนี้แอจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหารสจัดหรือรสเค็มนะคะคุณผู้ชมจะทำยังไงให้มันหายเค็มโดดแต่กลับมากลมกล่อมอร่อยเหมือนเดิมนะคะ
ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะแอปฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะช่อง YouTube นี้นะคะจะเป็นการจัดการงานบ้านงานครัวเคล็ดลับก้นครัวตลอดจนสูตรอาหารมาแบ่งปันกันอยู่เสมอนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เมื่อเราปรุงอาหารมีรสเค็มเกินไปหรือมีรสจัดเกินไปนะคะคุณผู้ชมอันดับแรกนะคะไม่ต้องตกใจปิดแก๊สก่อนนะคะคนเกลือที่ใส่ลงไปให้ละลายจากนั้นปิดแก๊สเลยนะคะคุณผู้ชมปิดแก๊สไปก่อนแล้วไปเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
กระชอนค่ะ ผ้าขาวบางวางลงไปในกระชอนนะคะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะข้าวสาร เนี่ยใส่ลงไปประมาณโอ้ยมีมดด้วย ข้าวสารเนี่ยใส่ลงไปประมาณสักกำมือนึงเนาะประมาณนี้ นี่นะพอได้แบบนี้นะคะก็นำข้าวสารในผ้าขาวบางนะคะ มาล้างผ่านน้ำ แบบนี้วนๆเพื่อให้เขาเนี่ย ขยายตัวนะเดี๋ยวเราจะ
ข้าวสารที่โดนน้ำแล้วแบบนี้นะคะเขาจะเริ่มขยายตัวค่ะคุณผู้ชมเราจะนำข้าวสารห่อด้วยผ้าขาวบางแล้วหย่อนจุ่มลงไปในหม้อแกงของเรานะคะคุณผู้ชม เทคนิคนี้นะคะช่วยลดความเค็มในอาหารได้อย่างดีเลยค่ะ นำเชือกมารัดนะคะรัดให้เป็นกระเปาะข้าวสารแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเทคนิคในการรัดก็คือรัดให้มีพื้นที่ให้ข้าวสารเขาขยายค่ะ จากนั้นนะคะให้นำกระเป๋าข้าวสารนี้จุ่มลงไปในหม้อต้มร้อนๆของเราเลยค่ะ ต้องแน่ใจว่าน้ำต้มยังร้อนนะคะคุณผู้ชม เมื่อข้าวสารโดนความร้อนนะคะเขาจะเริ่มพองตัว แล้วก็ดูดเอาน้ำเค็มๆเนี่ยค่ะเข้ามาในตัวข้าวสารนะคะคุณผู้ชมเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องรัดเชือกเหนือขึ้นไปเพื่อให้เขามีพื้นที่ให้ข้าวสารนั้นขยายตัวดูดน้ำเค็มเข้ามาค่ะ ในระหว่างนี้นะคะแอบปิดแก๊สแล้วนะคะ คืออุ่นให้ร้อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาข้าวสารลงไปแล้วปิดแก๊สเราจะทิ้งกระเป๋าข้าวสารนี้นะไว้10นาทีค่ะ ในระหว่าง10นาทีนะคะให้คุณผู้ชมคนข้าวสารเนี้ยวนๆรอบๆหม้อบ้างนะคะ
10 นาทีผ่านไปแล้วค่ะคุณผู้ชมเอาขึ้นเลย น้ำต้มแอก็ยุบไปเยอะมากค่ะ คราวนี้ขอชิมก่อนนะว่า ได้หรือยัง เฮ้ยกลมกล่อมขึ้นเลย หลังจากที่เราปรับรสชาติแล้วนะไม่เค็มโดดเหมือนตอนแรกแล้วนะคะก็ให้ใส่ ผัก กับเต้าหู้ไข่ลงไปเลยสุดท้ายตุ้งติ้งตุ้งติ้งเรียบร้อยอ่ะ
ตอนนี้แอปเปิดแก๊สขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะรอให้ผักสุกนะคะแล้วก็จะปิดไฟปลงลงได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะวิธีการแก้ปัญหาใช้ของที่มีในครัวเรือนของเรานี่เองค่ะ ส่วนข้าวสารที่เรานำขึ้นมาจากหม้อต้มนะคะให้เอามาแกะแล้วก็ล้างน้ำค่ะ ล้างเอาความเค็มออกนะคะเอาน้ำต้มออกนะคะจะสังเกตได้ว่าข้าวสารเขาบานขึ้นสุกไปครึ่งนึงแล้วค่ะคุณผู้ชมเราจะไม่ทิ้งนะคะนำเทลงหม้อแบบนี้นะแล้วก็เติมน้ำลงไป แล้วก็เอาไปตั้งไฟต้มเป็นข้าวต้มได้เลยค่ะ ต้มต่ออีกหน่อยเดียวก็บานแล้วค่ะคุณผู้ชม ท้ายคลิปนี้นะคะขอฝากเหมือนเดิมเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้แอได้นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามด้วยนะคะ แอจะลงคลิปเกี่ยวกับการจัดการงานบ้านงานครัวเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะแล้วเจอกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย